ยังก็ได้
ขากลับคือยังไว
เอ็น
เดี๋ยวเราขึ้นลงทางแล้ว
ไม่เจอทางตัน
ทางการก็ปูจอยเป็นนั่น จุ
จู
ทำไมออกก่อนเพื่อนแล้วจุ
สวัสดี
จนขี้แตก ถ้ามึงบอกข้างกันมึงก็ใจดี
เขียนนี่
เขียนเนี่ย ไรเนี่ย
กูทำงานจังต้องกินเนี่ยมันกินข้าว
เจ้าถามม่วนอยู่นี่เลย ม่วนกุ๊บ
อืม
พูดชัดๆหน่อยดิ
โอ้รู้อย่างนี้ไม่เดินมาหรอกตรงนี้ รอตรงนู้นก็ดี
พอแล้ว หลวงพ่อจะขึ้นกลับไปแล้ว
ช้างเผือก ช้างเผือก
มาตั้งรักซื่อๆดอก
เดินขึ้นไปสุดไหมครับ เดินไปแค่เขาเลี้ยวกลับแล้วครับ
หัวสุด
อ๋อ หัวจะขึ้นกลับมาไม่เดินลง
เดินบิณฑบาตเป็นวัดอาจารย์
แต่อาหารทิพย์อาหารทิพย์
นี่รถนั่งเลี้ยงเคลื่อนไปตรงนั้น
เดินไปยังไงนะเป็นวัด
เราพาเดินเราก็ต้องเดินถ้าไม่เดินเราก็ไม่ต้องมา
ขึ้นมาตรงนั้นเลย
ถามอย่างนั้นประเพณีไม่เหมือนกันแต่ละที่ ถามมาเพื่อความรู้รอบตัว
GPS ขาดแล้ว
สมัคร
เสร็จเลย พูดอะไรพูดชัดๆก่อน เปิดดิกชันนารีไม่ทันเลย เรื่องคือรัฐนะหลายเรื่อง
ตำมาม่า แต่ผมไม่ได้ตำเลย
กล้วยกระทะอะไรวะ
คือตาที่มันรู้
ฟังภาษาเขาได้ไหม ฟังได้ครับแต่ไม่รู้เรื่อง
เขาว่าอะไรก็เถอะ
สบายใจเลย
ไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่รู้เรื่อง
บอกให้ไปกวาดก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะ
ไหนดูดิ
ต้นอะไร
ทุกคนไปซื้อไป
ไปเที่ยวช้อนนะ
อย่าใจนะพอ ไปแล้ว
ไป จอครับ ไป
สารไม่อาบน้ำ
นี่แหละ ไม่รู้สิ
จะอ่านมันนะ
ทางหลังเนี่ยมาทางอะไรนะ สององค์สองโดนมาจากทางไหนเนี่ย
มาแต่ทางหลังครับ
จังหวะเลย
มหาลาภ ครับ ต้นหวานมหาลาภ ดอกมันก็ดอกกั้นของอ่ะ
แต่เอาจบไปก่อน
กบอยู่ใส่ห้อง
โอ้โห
ชอบแย่
อากาศดีแต่เช้า
เอามาไม่แย่อีก
ทำลายบรรยากาศหมด เอามาตรงนี้อีกกินก็ตามไปจีวรมา
ว่าอาจารย์
อืม